สวัสดีครับ ตอนนี้ FC กำลังอยู่กับช่องบูมน้อยแฟมิลี่นะครับ ก็ ตอนนี้บูมน้อยก็อยู่ที่ภูเคียงธารนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงแล้วนะครับ อยากจะบอกเลยนะครับว่าอากาศดีมากครับ FC นะครับสำหรับวันนี้ก็ปล่อยลงช่องให้น้องโอชานะครับพอดี <laughs> ช่องน้องโอชายังไม่ค่อยมีคลิป
แหมเฮียจะเอาเลย
โอชาระวังเด้ออากาศดีมากนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็คือ มีอาหารออเดิร์ฟนะครับ ก็คือมะม่วงมะม่วงมะม่วงนะครับ มีมะม่วง
อาหารว่าง
อาหารว่างนะครับ
สวัสดีค่ะ
นี่มีหมูกระทะเนาะหมูกระทะเฮียมิตรเตรียมรอแล้วนะครับบูมนายก็พักที่นี่นะครับ ที่ภูเคียงธารนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ นี่ ก็จะมีเครื่องเสียงเล็ก ๆนะครับ โอ้อันนี้คือ เครื่องเสียงวันนี้เอามาเล็ก เล็กกว่ารอบที่แล้วนะครับ นี่ แต่ดังมากเลยนะครับ วันนี้มากับเฮียมิตรครับผมสวัสดีครับ อันนี้อาจารย์เอ็มใช่ไหมครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์เอ็มนะครับ อาจารย์เอ็มมีช่องไหมครับ
ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้อัปเดต
ไม่ก็ได้อัปเดตใช่ไหมครับ อาจารย์เอ็มนี้หลายคนไม่รู้
ครับ
เป็น
เคย อาจารย์เอ็มเคยเป็น backup ให้กับศิลปินดูโอเมถูกไหม
อ๋อ
เมาทุกขวดเจ็บปวดทุกเพลงครับ
เมาทุกขวดเจ็บปวดทุกเพลงเอาเพลงนี้เพราะมากอาจารย์เอ็มนะครับ วันนี้ก็มากับแม่บ้านนะ <laughs> นะครับ อาจารย์เอ็มนะครับ มากับเฮียมิตรนะครับ วันนี้บูมน้อยก็มาปาร์ตี้เล็ก ๆ กับเฮียมิตรนะครับ ปาร์ตี้เล็ก ๆ อยู่ที่ภูเคียงธารนะครับ ซึ่งเป็น ครั้งที่สองแล้วนะครับ ที่บูมน้อยได้มาที่นี่นะครับ ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆนะครับ หลังจากที่ไปหาพี่ขุนช้างอยู่ที่ บ้านบึง อำเภอบ้านบึงมา อากาศดีมากเลยครับ น้องโอชาเมื่อกี้ได้เล่นน้ำตกไหมมาสัมผัสก่อน น้องโอชาได้เล่นน้ำตกไหมครับ โอชาได้เล่นน้ำตกบ่
ได้
น้ำตกมันเลิกบ่
เลิก
เลิกเอาเวลาลงจังไหน ลงจังไหน
ฟัง
<laughs> บ่ปากระวังระวังฟังมันเคยตะลุดอยู่บ่ ระวังเด้อ มาทั้งทีนะครับ ก็ขอโปรโมทให้แล้วกันเนาะนะครับสำหรับ FC ท่านไหนนะครับ ที่อยู่แถวราชบุรีหรือว่า นึกถึงสถานที่ท่องเที่ยวไม่ออกนะครับ ก็ขอแนะนำให้ทุกคนมาเที่ยวที่ ไร่ภูเคียงธารนะครับ ซึ่งอยู่ที่ ห้วยพึ่งราชบุรีนะครับ FC สามารถปักหมุดมาได้เลยนะ ไร่ภูเคียงธารนะครับ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ คล้ายๆ กับเป็นที่พักตากอากาศนะครับ FC เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับคนที่ชอบความสงบ นะครับ ชอบกินบรรยากาศกินลมชมวิวนะครับ FC บูมขอแนะนำให้มาที่นี่นะครับ ที่ไร่ภูเคียงธาร ถามว่าวันนี้บูมทำไมถึงมานะครับ เพราะว่าบูมทำธุระที่กทม เสร็จแล้วนะครับ บูมจึง เดินทางมาที่ราชบุรีนะครับถือโอกาส มาพักผ่อนด้วยนะครับ แล้วก็จะมาขอคำแนะนำดีๆนะครับ กับ เฮียมิตรนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับเครื่องเสียงนะครับ เกี่ยวกับการไลฟ์สดอะไรประมาณนี้ คือทุกอย่างที่บูมมาบูมไม่มาให้เสียเปล่านะครับ ต้องได้รับสิ่งที่ดีๆกลับไปแน่นอนนะครับ แล้วก็เฮียมิตรนะครับ ที่บูมมาเนี่ยมาหาเนี่ยเป็น FC เป็นทั้งผู้ใหญ่ใจดี เป็นคนที่ ดูแลในเรื่อง sound เสียงให้บูมน้อยเวลาเรามีการไลฟ์สดประมาณนี้นะครับ ต้องขอบพระคุณเฮียมิตรมากๆนะครับ เนี่ย FC เห็นไหม นี่ มันเป็นน้ำตกใช่ไหมฟาง FC เดี๋ยวบูมจะพาเดินลงมาดูน้ำตกนะครับ มาได้ทั้งหน้าร้อนแล้วก็หน้าหนาวนะครับ เหมาะกับทุกฤดู หน้าร้อนก็เย็นนะครับ เพราะว่า บริเวณนะครับ รอบๆนะครับ จะเต็มไปด้วยต้นไม้ แล้วก็มี น้ำตกนะครับ ซึ่ง น้ำเนี่ยมันก็ให้ความเย็นอยู่แล้วเนาะนะครับ ที่ไหนใกล้น้ำนะครับ ที่นั่นจะมีความเย็นนะครับ FC นี่เดี๋ยวบูมน้อยพาเดินลงมาดู มันเป็นน้ำตกไง FC ครับ น้องโอชาลงมาเล่นกับพี่หมวยแล้ว นะครับ อากาศดีมาก FC เวลาบูมน้อย อยู่คนเดียวนะครับบูมน้อยก็เคยมีความคิดนะว่าเอ๊ะอยากจะพา FC มาจัด meeting หรือว่าแบบ คือเราก็ไม่ใช่คนดังอะไรมากมายหรอกแต่ว่าเราก็พอมี FC เนาะที่แบบว่าอยู่กับเรานะครับ แล้วก็อยากจะมาร่วม meeting ด้วยนะครับบูมอยากจะพา FC มา meeting ที่นี่นะจริงๆเนี่ยเห็นไหม FC ครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ FC เป็นน้ำตกกับ FC ครับตอนนี้นะตรงนี้นะดีมากเลย สำหรับใครที่ต้องการการเป็นส่วนตัวนะครับ ไม่ต้องเอิกกระเริกอะไรมากมายนะครับ แล้วใครต้องการที่แบบว่าเฮ้ยแบบ เครียดจากการทำงานนะครับ หรือว่าแบบ อยากต้องมาพักผ่อนนะครับ เป็นการเหนื่อยล้าเหมือนกับบูมน้อยไม่ได้เครียดจากการทำงานนะเรามีความสุขกับการทำงานแต่ว่าเราอ่ะมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะอาการล้านะครับ อาการล้าเราก็เลยแบบ มาพักผ่อนนะครับ ที่นี่ แล้วตอนนี้มันก็เป็นช่วงปลายเดือน เงินเดือน FC ก็ยังไม่ออก <laughs> เงินเดือน FC ก็ยังไม่ออกนะ ตอนนี้ปลายเดือนก็ยอดขายก็มาหลอมมาแหลมนะครับ ถามว่าขายทุกวันได้ขายไหมมันผมได้ขายของทุกวันแหละบูมน้อยได้ยอดขายตลอดนะครับ เพราะว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ มี FC สนับสนุนนะครับ มีลูกค้าที่ดีๆ ยังคอยอุดหนุนเราทุกวัน ไม่คนใดก็คนหนึ่งนะครับ เข้ามา คือบูมน้อยไม่รู้ว่าการได้ขายของดีหรือไม่ดี มันต้องได้ยอดเท่าไหร่ แต่สำหรับการขายของบูมน้อยอ่ะได้ขายออเดอร์หนึ่งอ่ะก็ถือว่าได้ขายแล้วนะ อันนี้ความคิดของบูมนะ แต่วันนี้ที่เรามาเพราะว่าหนึ่งมันปลายเดือนนะครับสองเรามีธุระที่กทม เราก็เลยมานะครับ แล้วเป็นการที่แบบ ต้องการพักด้วย FC บูมอยากจะบอกนะครับ ว่าบางครั้งอ่ะเงินมันก็ซื้อความสุขไม่ได้
วันนี้มีแต่เรานะคะ ไม่มีใครนะคะ
วันนี้มีแต่เรา ไม่มีใคร
ทุกคนพร้อมหมดค่ะ ไม่มีใคร มีแค่นี้ค่ะจริงๆ
คือเราเลือกมาวันนี้เราไม่เลือกมาที่ เราไม่ได้เลือกมาเสาร์อาทิตย์เพราะเสาร์อาทิตย์คนมันจะเยอะนะครับ ทีนี้บูมน้อยก็เลยเลือกมาวันนี้นะครับ เรื่องมาวันนี้ แต่ว่าพรุ่งนี้ก็ค้าง แต่ว่าพรุ่งนี้ก็ค้างอีกคืนหนึ่งแต่ว่าถ้าเสาร์อาทิตย์นี่คนจะเยอะ พรุ่งนี้คนน่าจะมาเยอะนะ
พรุ่งนี้ตอนเย็นน่าจะเริ่มมี
ตอนเย็นน่าจะเริ่มมีพรุ่งนี้แต่เราก็พักที่นี่แหละนะครับ เราต้องการแบบว่า แบบมาวันที่คนไม่เยอะสักวันก็คือวันนี้เนาะก็คือวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ นะครับ แต่ว่าพรุ่งนี้ คนน่าจะมาเยอะนะครับ แต่มันจะมี จุดคัดกรองนะครับ จุดคัดกรองก็คือ อยู่บริเวณด้านหน้านะครับก่อนขึ้นมานี่นะครับ จะมี จุดคัดกรองนะครับ ว่า ใครเป็นไม่เป็นนะครับ คือเขาจะมีจุดคัดกรอง แล้วก็มีการตรวจเอกสารทุกอย่างนะครับ ในการที่จะเข้ามานะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ตรวจนะครับ ก็เขาก็จะให้เราแหย่จมูกนะครับแหย่จมูก แหย่หูจมูกนะ FC ขึ้น2 ขีดก็ออกไปเลยจ้า <laughs> โอชาเฮ้ย โอชา คือเป็นทั้งซี่ <laughs> โอชาทำอะไรครับ ค่อยๆลงค่อยๆลงมันสิสักจึ๊ก
เขาค่อยๆเขาทำเป็นอยู่
เอามันตีของเนี่ยเอา เงินไหล
มามาขึ้นแม่ จะทำให้
<laughs> อากาศดีมาก FC คือแบบมาตรงกับมือฝนอันปล่อยๆนะมวยนะ
โอชาเล่นน้ำตกแล้วค่ะเรียบร้อย
อากาศดีมาก คือถามว่าอยากพาเด็กๆมาหมดไหมนะครับ ก็อยากจะพา เด็กๆน้อยก็คือ สี่คนนี่แหละ อยากจะพาเด็กทั้ง4 คนเข้ามาด้วยแต่ว่า คือเรามาธุระเนาะมาทำธุระมันก็เลยแบบ คือมาในหน่วยงานราชการคือบูมน้อยไปที่อัยการนะครับ แล้วก็เลยมาตรงนี้เลยแล้วมันอยู่ไม่ไกลใช่ไหมมวย มันห่างจากนี่จากโลอยู่อัยการอยู่กรุงเทพไหม
140 กว่ากิโล
140 กว่าโลนะครับ
ไม่ จากมาถึงราชบุรีนะประมาณ150 160 กิโลนี่แหละ
ก็ไม่ไกลเนาะ
แต่ว่าเราต่อมาจากนี้เราต่อมาสวนผึ้ง
แวะมานะครับ แบบมากินบรรยากาศนะพูดง่ายๆดีมากเลย FC โอ้โห บรรยากาศดีมากเลยนะครับ บรรยากาศดีจริงๆโอเคสำหรับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ซะก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ สวัสดีครับ มาปิดคลิปหน่อยครับ สวัสดีครับ